สวัสดีครับ เรากลับมาเจอกันอีกครั้งในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับคุณผู้ชมทาง Modern 9 TV เราเจอกันทุกคืนวันอาทิตย์ตอน4ทุ่มกับผมวูดดี้นะครับรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งครับที่รายการเราออกอากาศให้คุณผู้ชมได้ชม ตื่นเต้นเพราะว่าเราอยากจะรีบๆนำเสนอแล้วครับแขกรับเชิญสุดพิเศษที่เราเตรียมมาให้คุณผู้ชมโดยเฉพาะเลยนะครับนั่นคือความยากของรายการนี้แหละฮะนั่นก็คือแต่ละสัปดาห์จะต้องเป็นบุคคลซึ่งคุณสนใจ จะต้องเป็นบุคคลซึ่งคุณฟังแล้วโอ้โห ชีวิตเป็นแบบนี้ด้วยเหรอ และจะต้องเป็นบุคคลซึ่งให้ประโยชน์และให้ความรู้กับเรามากที่สุดนั่นเองฮะ ในคืนนี้เราไม่ได้มีแค่คนเดียวเท่านั้นครับ แต่เรารวบรวมไว้หลายคนด้วยกัน ชมตัวอย่างครับ
คืนนี้ครับเราจะนำรถโมบายของรายการไปตระเวนรอบเมืองพร้อมกับดาราสองคน ที่งานแน่นสุดๆ ตอนนี้ ตุ้ย AF กับกระแตสุภักษรครับ เราจะพาเขาไปทำธุระปกติครับที่เขาไม่มีโอกาสได้ทำเลย
จะหันหลังฟันใจสักนิด
แต่ไม่มีตุ้ยวันนี้ในวูดดี้แท้หลอกว่า
นอกจากนั้นครับเราได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้ให้กับเขาทั้งคู่ ซึ่งเขาไม่รู้เลยแหละครับว่าเขาจะได้มีโอกาสเห็น
จะบอกว่าผมเก็บเซอร์ไพรส์ไว้เป็นอันดับสุดท้าย ในวันนี้ของเราสามคนกับสิ่งที่เราไม่เคยได้ทำ
เพราะวู้ดดี้ เกิดมาคุย